สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเรามากันแบบ รวมๆ <laughs> รวมๆนะคะ
รวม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 
ก็คือวันนี้ SC เนเน่แล้วก็ SC
SC Oil ครับผม
SC
ที่หนึ่งครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราสามคนก็จะมารีวิว ด้านหลังนี้เลยเป็น
ใช่
m ิ X ตัว
1.9 Luxury
Luxury
สวยมาก
Luxury นะคะจะบอกว่าสวยมากเดี๋ยวให้ดูตอนนี้ยังไม่ให้ดู
ครับผม
<laughs> ก็คือตัวนี้นะคะเราแต่งครบเลย แต่งครบเลยตัวนี้ใช้เงินดาวน์เพียงเท่าไหร่คะพี่หนึ่ง
ใช่ 89,000
89,000 บาทเท่านั้น
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
89,000 บาท
89,000 บาทถ้วน
ถูกมาก
จะบอกว่าถูกสุดๆไปเลยสำห่
ใช
รับรถ SUV แบบนี้
ใช่
ราคาประหยัดประหยัดแบบนี้ต้องมาที่นี่เลยอีซูซุประกิตมอเตอร์โพธาราม
ใช่ โพธาราม ใช่ เท่านั้น
เดี๋ยวให้ SC พี่ออย ว่าด้วยเรื่องการแต่งรถคันนี้ดีกว่าเดี๋ยวไปดูกัน
ใช่
ครับตามผมมาเลยมาเลยครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเริ่มจาก ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ฝากระโปรงม่อนซ่าตัวนี้เรามีให้เลยนะครับ
ว้าว
ในโปรแคมเปญของเรานะครับ สวยมากนะครับ ฝากระโปรงม่อนซ่านะครับ แล้วก็จะตามมาด้วยนะครับ ตัวนี้ที่เราก็จะติดฟิล์มลามิน่าฟ้าใส
ใช่
นะครับ ตรงนี้ก็จาก AY ประดับยนต์นะครับ เดี๋ยวส่งต่อไปให้พี่หนึ่งนะครับ พี่หนึ่ง
ครับผม
เรื่องล้อครับ ครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็นล้อTE 37นะครับ ตัวก้านยกนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นยางขอบ 18 นะครับผม
ตัวนี้จะมีสปริง Profender ให้นะครับ
สปริง Profender ให้นะครับผม
ข้างหน้าก็จะเป็น strut
เป็น strut พร้อมโหลด
เนี่ยก็จะเป็นสปริง Profender ให้
พร้อมโหลด พร้อมจัดทรงเลยนะครับผม
ค่ะแล้วมันมีอะไรต่อคะพี่หนึ่งนอกจาก
ครับ ครับ
เปิดไปดูภายในได้เลย
ว่า
ภายในก็จะเป็นจอ Android นะครับผม
Android อันนี้เราก็แถมให้เลย
ครับผม
9 นิ้ว
ถูกต้องครับ
ใช่ ถูกต้อง
ดูแบบจุใจกันไปเลย
ใช่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เต็มตาเต็มตื่นกันไปเลยนะคะแล้วก็
ใช่ครับผม
ภายในพวกเนี้ยก็คือจะบอกว่าเรียบหรูมาก
เรียบหรู
ดูแพ
ดูแพง
ง ดูแพงมากแต่ว่าราคาไม่แพง
ถูกต้องครับ
ก็คือดาว 89,000ได้ขนาดนี้ก็คือต้องที่นี่แหละจริงๆ
ครับ ครับผม
งานขายก็ต้องมา ตัวนี้ดาว 89,000นะคะ ถ้าอยากรู้ว่า ดาวเท่าไหร่ดาวเท่านี้ ผ่อนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือสอบถามเข้ามาได้ทางเพจเรานะคะ
ใช่ ใช่
เพจเราก็คือจะมี
ใช่
SC พี่ๆคอยดูแลอยู่นอกจากว่าจะเป็นฝากระโปรง
ใช่
จะเป็นล้อ หรือว่าอยากได้อื่นๆเนาะ
อืม ใช่ ก็สอบถามได้
เราก็จัดให้
ก็คุยกัน
ใช่
ใช่ ก็คือ
ใช่
request มาเลย บอกได้เลยอยากได้แบบไหน
เราพร้อมแต่งให้ สุดๆอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าพวกเราทีมงานคุณภาพอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
คันนี้ก็เตรียมส่งมอบ
เออ ใช่ค่ะเดี๋ยว
นะครับเดี๋ยวลูกค้ามารับ
9 โมงประมาณ9 โมงก็เดี๋ยว่คุณลูกค้าก็จะมาแล้ว
ลูกค้ามารับใช ใช่
และงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปเช็ดรถเตรียมรถกันก่อนแล้ว
จะรถ ใช
ครับ
เดี๋ยวคุณลูกค้ามาก็จะได้พร้อมส่งมอบเนาะค่ะแล้วก็เหมือนเดิมสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะที่มาไม่ถูกโชว์รูมของเราอยู่ตรงไหนคะพี่หนึ่ง
่ ได้ครับ ใช่ ใช่ ก็ประกิตมอเตอร์โพธารามตรงหนองลีนะครับผม
ถ้ามาไม่ถูกก็
ก็มาไม่ถูกก็
โทรมา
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 หรือไม่ก็ ทักเพจเรามา
ทักเพจเรามาได้ใช่
อ่าก็คือเดี๋ยวเราจะส่งพิกัดให้เลยแล้วก็
ก็คือเข้าไปทักเพจในประกิตมอเตอร์โพธาราม
ใช่ใช่ใช่เพจใช่ค่ะเพจของเราเดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ขึ้นชื่อไว้ให้แล้วก็ขึ้นเบอร์ไว้ให้เนาะสำหรับวัน
รู้เลย ใช่ ใช่
จ้า
นี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวไปส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าค่ะวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะค
ใช่ โอเค ใช่ครับผม
สวัสดีคร
ครับสวัสดีค
ะ
ับ
รับสวัสดีครับ